ที่เรื่องของไฟไหม้ครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีครับ ก็เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านในชุมชนตรอกเมตตาหนึ่งพื้นที่ตำบลวัดใหม่กลางเมืองจันทบุรี ชาวบ้านครับแตกตื่นก็ให้ดับเพลิงของเทศบาลเมืองนะครับ มาดับมาดับได้ทันครับ ไม่ทันได้ลุกลาม วันนี้นะครับก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ครับเป็นห้องแถวภายในชุมชนตอกเมตตาหนึ่งครับพื้นที่ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรี สถานที่นี้คุณผู้ชมครับเป็นย่านชุมชนแออัดครับส่วนใหญ่เป็นบ้านปูนกึ่งไม้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองจันทบุรีรวมไปถึงองค์การบริหารส่วนตำบลและปภเขตสิบเจ็ดก็ระดมกำลังรถดับเพลิงครับมาควบคุมเพลิงและสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้อย่างปลอดภัยใช้ระยะเวลาครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จากการสันนิษฐานครับเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากการไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากสภาพพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นบ้านไม้ครึ่งปูนสภาพค่อนข้างเก่านะครับสายไฟเนี่ยเนื่องจากเป็นสภาพบ้านค่อนข้างเก่าเนี่ยบางทีสายไฟอาจจะมีอายุการใช้งานมาค่อนข้างนานมากก็อาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้อีกครั้ง จากกรณีมีเพลิงไหม้สายไฟฟ้าเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวครับได้รับการร้องเรียนจากนายศักดาเอี่ยมสะอาดพนักงานร้านขายรถแห่งหนึ่ง เขาเล่าให้ฟังครับ ว่าหลังไฟสงบเนี่ยนะครับทางบริษัทสื่อสารต่างๆก็ได้เข้ามาตัดแล้วก็ต่อสายแล้วก็ไม่มีการเก็บสายไฟเก่าที่รกรุงรังบนเสาไฟฟ้าออก บางส่วนเนี่ยตกลงบนถนนครับสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่เข้าออกซอยนะครับก็เคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาแก้ไขชาวบ้านก็อยากฝากหน่วยงานหรือผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบนะครับยังไงก็ให้ช่วยมาดำเนินการจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่ผ่านไปผ่านมาหากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยใครจะรับผิดชอบตรงจุดนี้ก็มีการถามเข้ามาครับ
ให้หน่วยงานรับผิดชอบยังไงครับ
ก็มาเก็บมาทำสิ่งที่ ทิ้งไว้เนี่ยครับเป็นเศษซากขาดแล้วก็สายไฟตามเน็ต ตามเสาไฟฟ้าครับสายสื่อสารครับตัดทิ้งกันไว้ คนเดินไปเวลาคนเดินตรงนี้ครับเขาปกติเขาต้องเดินสัญจรทางฟุตบาทใช่ไหมครับแล้วทีนี้เขาต้องเดินอ้อมลงไปบนถนนนะครับ เนี่ยครับก็แค่อยากมาให้เก็บทำให้เรียบร้อย